ไหนๆเขียน app ที่จะลงบัญชีของการเติมเกมกาชาให้ตัวเองใช้ละ ก็แบ่งให้เพื่อนๆใช้กันฟรีเลยก็แล้วกันนะครับ เดี๋ยวเรามาดูตัว app ที่อู่ทำตัวนี้ขึ้นมากันนะ ก็ขอกราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องชาวไทยนะครับ ยินดีต้อนรับสู่รายการ 2Noobs สร้างไปเรื่อยก็แล้วกัน อันนี้นะครับ พอดีเมื่อวานช่วงตอนเย็นใช่ไหมก็แบบเราก็อยากจะทำตัวบัญชีนะครับผมในการแบบเติมเกมกาชาอะไรอย่างเงี้ยเนาะเพราะว่าสมัยนี้ต้องบอกได้ว่าเงินก็เริ่มหายากขึ้นอะไรแบบนี้ใช่ไหมการลงบัญชีก็เป็นทางหนึ่งที่ช่วยทำให้แบบเรามองเห็นต้นทุนที่แท้จริงของเราต่างๆด้วยนะครับก็เลยทำแอปพลิเคชันตัวนี้ออกมานะก็แบบเวลาเติมกาชาเติมอะไรเราก็สามารถลงบัญชีได้ แล้วก็พยายามทำให้มันเหมาะกับชาวผู้เล่นเกมกาชาทุกท่านด้วยนะครับก็เลยทำของตัวเองออกมาแล้วก็อัปโหลดออนไลน์มาให้เพื่อนๆทุกคนเนี่ยสามารถใช้ตัวนี้กันได้ฟรีๆเลยนะครับ แต่สิ่งแลกเปลี่ยนเนี่ยอยากให้เพื่อนๆเนี่ยพอแบบใช้กันแล้วอะไรอย่างเงี้ยเสร็จแล้วว่าอยากจะให้เพื่อนๆมาช่วยคอมเมนต์ด้านล่างด้วยนะว่าเฮ้ยอยากจะได้อะไรเพิ่มแอปพลิเคชันตัวนี้ขาดอะไรทำยังไงให้มันแบบมันน่าใช้มากขึ้น หรือว่าแบบมีฟีเจอร์อะไรที่เป็นสปอตไลท์ที่น่าสนใจอะไรแบบเนี้ยก็แนะนำกันมาได้ในคอมเมนต์ด้านล่างนะก็เดี๋ยวอูจะพาทัวร์แอปพลิเคชันตัวนี้กันก่อนนะครับเริ่มจากหน้าแรกกันเลยนะครับก็เดี๋ยวลิงก์เนี่ยอูใส่ไว้ด้านล่างนะทุกคนแบบกดเข้าไปแล้วก็ใช้งานได้เลยทันทีนะครับก็คือเจ้าตัวภาพรวมเนี่ยนะเริ่มต้นมาเดี๋ยวเพื่อนจะเห็นว่ามันก็จะมี section ใช่ไหมว่าเนี่ยเราก็จะมีงบในการเติมนะครับในแต่ละเดือนนะเช่นบอกว่า 5,000 บาทใช่ไหมแล้วเราใช้ไปแล้วกี่บาทอะไรแบบนี้นะครับมีการรวมยอดในการเติมของแต่ละเดือนไว้ให้เราด้วยนะครับแล้วก็มีการคาดการณ์ว่าการเติมในเดือนนี้จะเป็นเท่าไหร่ด้วยนะครับแล้วก็อันนี้ก็จะเป็น ตัวที่เป็นรายการการสุ่มของกาชาที่เราได้ลงทุนไปครั้งล่าสุดนะครับ เพื่อนๆในแต่ละเดือนเนี่ยพอเพื่อนๆเริ่มใช้งานเดี๋ยวเพื่อนสามารถไปกดที่ตั้งค่านะ แล้วก็ทำการใส่ตัวงบประมาณต่อเดือนไว้ได้เลยนะครับ อันนี้ปรับได้เรื่อยๆนะครับ แต่ว่าอย่างเช่นบอกว่างบประมาณการเติมของเดือนนี้คือ 5,000 บาทใช่ไหมอันนี้ก็เติมก็บอกว่างบอยู่ที่ 5,000 บาทใช่ไหมครับแล้วเราก็จะมีตัวหน้าแรกที่เป็นภาพรวมนะครับ อย่างเช่นเราบอกว่าเฮ้ยเนี่ยเดี๋ยวฉันกำลังจะเติมsummonerswar เพิ่มนะนี่นะครับ ก็กดบวกเข้าไปนะ ก็จะมีเนี่ยนะครับตรงเครื่องหมายบวกตรงนี้นะคล้ายๆกับแอปธนาคารเลยนะ <laughs> ก็เนี่ยครับกดแล้วก็เป็น summonerswar อย่างนี้ใช่ไหมสมมติเราบอกว่าเราเติม summonerswar 12,000 บาท1,200 บาทอย่างนี้นะครับแล้วทีนี้ก็บอกว่าเติมณวันที่เท่านี้นะก็ใส่วันไปสมมติเติมวันนี้นะครับ แล้วก็บอกว่าเติมอะไรเติมแพ็คก็ ROTL ใช่ไหมครับLord of the Ring นะตอนนี้มี collaboration อยู่กับ summonerswar นะครับ แล้วก็ อันนี้เราก็ใส่รายละเอียดลงไปนะแล้วกดบันทึกนะครับเปรี้ยงเสร็จเข้าไปเห็นไหมเพื่อนๆจะเห็นได้ว่าเนี่ยจะมีการใช้งบเพิ่มขึ้นมานะครับ จากอันนี้นะแล้วทีนี้เราอันนี้พอเราใช้อันนี้เสร็จไปเนี่ยเราก็มีภาพมีประวัติของการเติมด้วยเป็นการบอกเรานะครับ นี่บอกเลยว่าเนี่ยเฮ้ยเราใช้งบการเติมไปเท่าไหร่แล้วนะ อะไรประมาณนี้ด้วยนะครับ ทีนี้เรามีฟีเจอร์พิเศษด้วยนะ เรามีฟีเจอร์สุดพิเศษนะ อันนี้ก็จะเป็นฟีเจอร์เช็คดวงนะครับ เราจะมีการเช็คดวงในแต่ละวันนะ เพื่อนๆสามารถกดมาเช็คดวงได้ทุกวันนะว่า วันนี้ดวงของเพื่อนๆเหมาะกับการกาชาหรือไม่นะครับ นี่มีทำนายดวง กดทำนายดวงดวงวันนี้ของคุณคือ SR นะ <laughs> ดวงดี <laughs> ดวงดี ก็จะมีดวงอยู่ทั้งหมดเนี่ย5ระดับนะ เอาไว้แบบเช็คดวงก่อนแล้วกัน เช็คดวงก่อนจะเสียตังค์นะครับ วันนี้เป็นวันดีหรือเปล่านะ อะไรแบบนี้นะ วันนี้ก็ SR นี่ก็ถือว่าเป็นดวงดีเกือบที่สุดนะ จะมีอยู่ทั้งหมด 5 ระดับ SR เนี่ยเป็นระดับที่ 3 <laughs> แล้วก็สีแล้วก็แบบไอ้ความน่าตื่นเต้นของแต่ละอันเนี่ยจะแตกต่างกันนะเอ้ยแบบเพื่อนๆมาเล่นเช็คดวงตรงนี้แล้วได้ผลอะไรยังไงก็ช่วยเอามาใส่ในคอมเมนต์ด้านล่างนะเช็คดวงวันนี้นะฮะ แล้วก็นะเราจะมีประวัติใช่ไหมประวัติเราเนี่ยสามารถที่จะเช็คตัวค่าใช้จ่ายของเราได้นะครับ ทั้งรายเดือนนะครับ เป็นรายปีก็ได้อันนี้ก็จะเป็นของเดือนกุมภาพันธ์เนาะจ่ายไปแล้ว 1.5K ประมาณนี้เลยนะครับก็ทีนี้อันนี้ก็จะเป็นภาพรวมนะ แล้วก็เวอร์ชันนี้ทุกคนมั่นใจได้ปลอดภัยนะครับ เพราะว่าผมเป็นผู้พัฒนาตัวนี้ขึ้นมาเองเลยนะครับ แล้วก็ไม่ต้องเป็นห่วงเลยว่าแบบเอ้ยคืออันเนี้ยเพื่อนมันจะทำการบันทึกข้อมูลลงในโทรศัพท์มือถือเราเองนะแบบก็สามารถที่จะใช้ได้ feel free to use เลยครับ ใช้ได้เต็มที่เลยนะครับแล้วนอกจากนี้นะเผื่อใครแบบว่าจะย้ายเครื่องหรืออะไรแบบนี้เราก็สามารถส่งออกข้อมูลเราก็นำเข้าได้ด้วยนะครับ อันนี้ก็จะสะดวกมากเลยนะ ก็นี่แหละครับเพื่อนๆก็เป็นตัวที่อูทำตั้งใจทำขึ้นมาใช้เอง แล้วก็แบ่งให้เพื่อนๆใช้ฟรีกันได้ด้วยนะครับ ก็ฝากมาดาวน์โหลดกันนะครับ และที่สำคัญมากเหมือนเดิมเลยนะเพื่อนๆฝากให้คอมเมนต์กับตัวแอปพลิเคชันตัวนี้ด้วยว่าทำยังไงให้มันใช้ได้ง่ายขึ้น หรือว่าแบบตัวแอปพลิเคชันตัวเนี้ยมันช่วยเพื่อนๆได้แค่ไหนแบบเนี้ยก็รับทั้งข้อติชมทั้งหมดเลยนะครับ แล้วก็สามารถ support แอปตัวนี้ได้ด้วยนะเผื่อแบบไปใช้เป็นนานๆแล้วแบบถูกใจหรืออะไรแบบนี้นะครับ ก็สามารถ support ช่อง 2Noobs ได้นะ ก็ผ่านทางแบบไม่ว่าจะเป็น Membership หรือว่าเป็นแบบ Super Thanks ของแอปตัวนี้ก็ได้นะ อันนี้คือใช้ได้ฟรีๆเลย แล้วอู๋ก็จะเปิดให้เพื่อนๆใช้ตัวนี้เป็นออนไลน์ได้ฟรีๆเลยนะครับ ก็วิดีโอนี้ประมาณนี้ครับ ฝากกันด้วยสำหรับแอปนะครับ แอปชื่ออะไรดีทุกคน <laughs> ช่วยกันตั้งชื่อหน่อย ตอนนี้ผมตั้งชื่อว่าเกลืออยู่นะ <laughs> อยากจะให้ชื่อมันแบบว่ามันสมกับตลาดนี้มากขึ้นกว่านี้หน่อยประมาณนี้นะ ก็ช่วยกันตั้งชื่อด้วยนะฮะ ใส่ในคอมเมนต์ด้านล่างถ้าเพื่อนๆชอบวิดีโอนี้ด้วยแล้วฮะกดไลค์และติดตามกันด้วยนะครับกับช่อง 2Noobs นะ งั้นเดี๋ยววันนี้ขอตัวลาไปก่อนจ้า ฝากแอปเกลือกันด้วยนะครับ บ๊ายบายครับ